สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI ครับ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ
และอยู่กับแทนครับผม วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ไมค์เคยได้ยินชื่อบริษัท Jumia Technology หรือหุ้นสัญลักษณ์ JMIA ไหม
เคยได้ยินว่าแว่วค่ะแทน มันเหมือนจะเป็น Amazon ของแอฟริกาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับไมค์นั่นแหละคือฉายาของเขาเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า Jumia ทำอะไร อนาคตเป็นยังไง และที่สำคัญเลย น่าลงทุนไหม บอกเลยว่าเรื่องราวของ Jumia ไม่ได้มีแค่ด้านสวยงามอย่างเดียว แต่มีความท้าทายที่น่าสนใจซ่อนอยู่เพียบ Jumia Technology ธุรกิจแบบครบวงจรบนแผ่นดินแอฟริกา มาเริ่มต้นทำความรู้จัก Jumia กันก่อนครับ Jumia ไม่ได้มีแค่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซอย่างเดียวนะ แต่เป็นระบบนิเวศแบบครบวงจร 3 ส่วนหลักๆ ครับ Marketplace หรือตลาดออนไลน์ เหมือน Amazon ทั่วไปเลยครับ เป็นแพลตฟอร์มให้คนขายและคนซื้อมาเจอกัน Jumia ทำหน้าที่เป็นคนกลางทำให้การซื้อขายเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น Jumia Logistics หรือระบบโลจิสติก นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะถนนหนทางและระบบขนส่งในแอฟริกาไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา Jumia เลยต้องสร้างระบบขนส่งของตัวเอง เพื่อจัดการการจัดส่งสินค้าถึงมือลูกค้า นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆ JumiaPay ระบบชำระเงินดิจิตอล เรื่องการเงินยิ่งท้าทายกว่าครับ เพราะคนแอฟริกาหลายคนไม่มีบัญชีธนาคาร JumiaPay เลยมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ทำให้ลูกค้าสามารถจ่ายเงินได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะผ่านมือถือหรือช่องทางอื่นๆ ซึ่งตรงนี้แหละที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าอย่างมาก
ฟังแล้วเหมือนเขาพยายามจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่ขวางทางธุรกิจเลยนะคะ ทั้งการขนส่ง การเงิน น่าสนใจมากๆ
ผลประกอบการกำไรยังไม่มีแต่กำลังดีขึ้น มาถึงเรื่องการเงินบ้างครับ บอกเลยว่า Jumia ยังขาดทุนอยู่ครับ แต่ข่าวดีคือพวกเขากำลังปรับกลยุทธ์อย่างจริงจังทำให้การขาดทุนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วที่แทนบอกว่าข่าวดีคืออะไรคะ
ข่าวดีคือพวกเขามีแผนที่ชัดเจนครับ บริษัทประกาศว่าจะถึงจุดคุ้มทุนภายในปี 2026 และเริ่มทำกำไรได้ในปี 2027 โดยเฉพาะในไตรมาสล่าสุด พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ครับ
นั่นก็ฟังดูดีนะคะ แต่ทำไมตัวเลขรายได้รวมถึงมูลค่าสินค้าที่ขายได้ หรือ GMV มันลดลงล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือจุดที่ต้องระวัง ข้อมูลเผยว่าตัวเลขที่ลดลงส่วนหนึ่งเกิดจากค่าเงินที่อ่อนตัวลงอย่างรุนแรงในหลายประเทศที่เขาเข้าไปทำธุรกิจทำให้เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วดูไม่สวย แต่ถ้าดูในสกุลเงินท้องถิ่นจริง ๆ ตัวเลขยังคงเติบโตอยู่ครับ ข่าวล่าสุด การปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่และแรงหนุนจากผลประกอบการ มาอัปเดตข่าวล่าสุดกันดีกว่าครับ ที่บอกว่าการขาดทุนลดลง ส่วนหนึ่งมาจากข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ
ข่าวอะไรคะแทน
ข่าวที่ Jumia ตัดสินใจถอนตัวออกจากหลายประเทศครับ รวมถึงแอฟริกาใต้ด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ด้วย เดิม Jumia พยายามจะขยายไปทั่วแอฟริกา แต่สุดท้ายต้องยอมรับว่าบางตลาดก็ไม่สามารถทำกำไรได้ เลยตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นตลาดหลักที่ทำกำไรได้ดี อย่างไนจีเรีย อียิปต์และไอวอรี่โคสต์แทนครับ
โอ้โห
เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากเลยนะคะ แสดงว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนจากกลยุทธ์แบบเติบโตแบบกว้าง ไปเป็นเติบโตแบบลึกที่เน้นทำกำไรมากขึ้นสินะคะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นสัญญาณที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่มีวินัยมากขึ้น และเป็นความพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่า พวกเขามีเส้นทางที่ชัดเจนสู่การทำกำไร ซึ่งความพยายามนี้เริ่มเห็นผลแล้วครับ
ยังไงคะ มีข่าวดีอีกเหรอ
ใช่ครับ ข่าวล่าสุดจากรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ทำให้หุ้น JMIA ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะเลยครับ เพราะอะไรนะครับ รายได้เติบโตแข็งแรง รายได้เพิ่มขึ้นถึง 25%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า การขาดทุนลดลงอย่างเห็นได้ชัด การขาดทุนก่อนภาษีและ EBITDA ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ การเติบโตในตลาดหลัก คำสั่งซื้อและมูลค่าสินค้าที่ขายได้ในตลาดหลักของพวกเขายังคงเติบโตอย่างแข็งแรงครับ ปรับเพิ่มเป้าหมายทั้งปี Jumia ปรับเพิ่มเป้าหมายการเติบโตของคำสั่งซื้อและ GMV ทั้งปี ซึ่งเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญมากๆครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือจากบลูมเบิร์กว่า Axian Telecom อาจจะสนใจเข้าซื้อกิจการด้วยครับ ซึ่งข่าวนี้ก็ยิ่งช่วยดันราคาหุ้นให้สูงขึ้นไปอีก
ว้าว ไม่แปลกใจเลยที่ราคาหุ้นจะวิ่งขึ้นกว่า 71%ในช่วง 30 วันที่ผ่านมาเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นสะท้อนความมองเชิงบวกของตลาด แต่ถ้าเราดูที่ P/S ของ Jumia ที่อยู่สูงถึง 5.8 เท่า เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมที่อยู่ประมาณ 1.2 เท่า จะเห็นว่าตลาดให้มูลค่าการเติบโตในอนาคตของ Jumia สูงกว่าคู่แข่งมากครับ ความท้าทายที่ต้องเจอ โอกาสและปัจจัยเสี่ยง ไม่เคยคิดไหมว่าทำไม Jumia ถึงน่าสนใจในระยะยาว
ก็เพราะว่าประชากรแอฟริกามีจำนวนมหาศาล แล้วก็เป็นประชากรวัยหยุ่นอย่างเยอะมาก อีกไม่นานก็น่าจะพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญ นี่คือแนวคิดที่เราอยากให้ทุกคนลองเอาไปคิดต่อ ศักยภาพของตลาด ประชากรแอฟริกากำลังจะแซงหน้าจีนและอินเดีย และการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด นี่คือคลื่นลูกใหญ่ที่ Jumia กำลังขี่อยู่ การเติบโตของ Mobile First คนส่วนใหญ่ในแอฟริกาเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือเป็นหลัก ซึ่ง Jumia ก็วางตำแหน่งตัวเองเป็นแพลตฟอร์มสำหรับมือถือมาแต่แรก แต่เหรียญย่อมมีสองด้านครับ
ในฐานะคนลงทุนเราคงมองแต่ด้านดีไม่ได้ใช่ไหมคะ ความเสี่ยงที่สำคัญมีอะไรบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือข้อควรระวังครับ ความเสี่ยงด้านการเงินและเศรษฐกิจ อย่างที่บอกไปเรื่องค่าเงินครับ นอกจากนี้ยังมีภาวะเงินเฟ้อที่สูงมากในหลายประเทศทำให้กำลังซื้อของคนลดลง ความเสี่ยงด้านการดำเนินการ การบริหารจัดการระบบโลจิสติกในแอฟริกายังคงเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ และ Jumia เองก็เคยมีประวัติเลิกกิจการ Jumia Food เพราะไม่สามารถทำกำไรได้ แสดงให้เห็นว่าการขยายตัวต้องทำอย่างระมัดระวัง ความเสี่ยงด้านชื่อเสียง Jumia เคยมีการกล่าวหาว่ารายงานตัวเลขยอดขายและลูกค้าเกินจริงในช่วงแรกของการเข้าตลาดหุ้น ซึ่งทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนสั่นคลอน บทสรุป สรุปแล้วน่าลงทุนไหม ไมค์คิดว่า Jumia น่าลงทุนไหมครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ แต่ถ้ามองภาพใหญ่ ๆ แล้วก็มีโอกาสเติบโตสูงมากๆเหมือนกัน
นั่นแหละครับคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ หุ้นตัวนี้ไม่ใช่หุ้นสำหรับทุกคนครับ มุมมองคนมองบวกมองว่า Jumia กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จากบริษัทที่เน้นแต่การเติบโต ไปเป็นบริษัทที่เน้นการทำกำไร ถ้า Jumia ทำตามแผนได้สำเร็จ และได้รับอานิสงส์จากจำนวนประชากรแอฟริกาที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด หุ้นก็มีโอกาสเติบโตได้อีกมหาศาล มุมมองคนมองลบ มองว่า Jumia ยังคงขาดทุน และยังไม่สามารถทำกำไรได้จริงจัง ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและการเมืองในแอฟริกาที่ไม่แน่นอน อาจจะทำให้แผนที่วางไว้ไม่เป็นไปตามที่คิดครับ
สรุปก็คือถ้าจะลงทุนในหุ้นตัวนี้ต้องเป็นคนรับความเสี่ยงได้สูงมากๆ และต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตลาดแอฟริกาในระยะยาวจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า หุ้นตัวนี้ประเมินมูลค่าได้ยากด้วยวิธีการทั่วไป เพราะมันขึ้นอยู่กับความเชื่อว่าบริษัทนี้จะทำได้จริงไหม และตลาดแอฟริกาจะโตตามที่คาดการไว้หรือเปล่า และนี่ก็คือทั้งหมดของ Jumia Technologies ที่เราเอามาฝากในวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรา และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ใหม่ๆ ของคุยหุ้นกับ AI นะครับ
วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ